ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับมาอยู่กับผมFAROZERนะครับผมวันนี้มาอยู่กับเกม Bigfoot นะครับมาล่า Bigfoot นั่นเองครับก็ ในคลิปจะเป็นยังไงเข้าไปดูกันเลยครับ Let's go อ่ะ แต่อาจจะพูดไม่ชัดนะครับเพราะผมเป็นร้อนใน อ่ะเม่นยังไงดีเราจะไปไหนกันครับวันนี้เม่นอุ้ยปืนลั่นปืน
วันนี้เราจะไปฆ่า Bigfoot กัน
ลั่นปืนลั่น ผมจะฆ่า Bigfoot กัน นี่อะไรอ่ะ
นะฮะออกไปเลยไหมเขาเปิดเลย
เดี๋ยวดิหาปืนก่อนเม่น
Bigfoot มี Bigfoot แดงนะแล้วก็มี Bigfoot เขียวแล้วก็มี Bigfoot เหลืองนะเราจะเอาไหนดี
ใช่เหรอมี Bigfoot เขียวด้วยอ่ะ
เนี่ย เฮ้ย
เฮ้ยอะไร
อะไร
อะไรอะไรอะไร
เสียงอะไรเสียงคืออะไรคำรามอ่ะ
ไม่รู้เม่น ไปบ้าน
จริงๆอ่ะ
เดินตามตีนมา
โอ้
ไม่ดูหลังให้ด้วยนะ เปิดมันหลอยเฮ้ยไม่เนี่ยข้างหน้าข้างหน้าวิ่งไปแล้ว
ได้
อู้
ไหนอ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไวมาก มันไวมาก
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ยยิงอู้อู้
วิ่งไป วิ่ง
อู้อู้ เม่นเขาเจ็บ เม่นตอนนี้เขาเจ็บ
ไปได้ไงวะ ใช่เราเขาไม่มีพยาบาลเลยเฮ้ยเฮ้ยนี่
ขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านแล้วขึ้นบ้านก่อน นี่ไงยิงไม่ดิ ยิงไม่ดิ
ขึ้นไม่ได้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 
เขาขึ้นบ้านแล้วเม่นเขาขึ้นบ้านแล้ว
เฮ้ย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 
ปืนนี้มันต้องอันนั้นน่ะเฮ้ยจริงไงยา หูกล่องยา
ไม่มีผีหรอกพูดอะไรสักอย่าง
อ้าวเก็บ เมนนี่เมนนี่ตรงนี้มีกล่องยานะ
ไม่มาแต่ตัวเบลอ
ตรงนี้มีกล่องยานะ
ตัวเบลอเลย
เก็บ
ไหน
นั่นนะวางอยู่ตรงโต๊ะ ปืนเก็บไว้ได้นะต้องดูโฆษณาปืนอ่ะ
เอาปืนหมดแล้ว ใช่เหรอ
ใช่
เอาผมค้างไปแล้ว
เคยดีกับดักไม่มีกับดักว่ะ
หยิบเลยนะ เก็บกับดักดีแล้วก็ไปเอาหลอยมัน
โอเคเก็บละ
เก็บไปเลยแล้วพี่ก็ไปตั้งเลย
อุ้ย
เฮ้ยโอ้ยมันตั้งอะไรตรงเนี้ย
เอา ไปเม่น ลุยลุยลุย
เฮ้ยมีหลายตัวนะ
มี3ตัว
โอ้ย ตกบันไดบ้าน
นี่โอ้นี่ไงวางกับดักสองกันอุ้ยเม่นเม่นเม่น เม่นมันมาเม่นมันมายิง มันโดนกับดักเขายิงยิงยิงโดนกับดักไง
มันเจ็บมันเจ็บ
ยิงยิง มาดิมาดิ
ยิงมัน
ยิง
เอาดิ
เอ้ย
เอาดิ
เอ้ยยิง
เอาดิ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 
ยิง
พูดเหรอบิ๊กฟูด
ยิงเหรอ
บิ๊กฟูด
ยิง
ฟูดบิ๊ก โอ้ยโอ้ย
ยิง
นี่ไง
มาดิ
นี่ไง
ยิงโอ้โหมันเจ็บมากเม่นมันเจ็บมากดูมันโล
มันเจ็บมากเลยแต่ยิงไม่ตายสักทีเนี่ย
โอ้โหไม่ตายทีอะ แบบดูเดือดมาก ถึงจังอะ ถึงจังอะ
นี่ครับโอ้โหตายเลยตายแล้วตายยัง
ยิงเฮ้ยมันโดนกับดักอีกแล้วเม่น ยิง
มันเจ็บมันเจ็บยิงมันยิงมัน
ยิง จะตายแล้วยิง
ยิง ผมยิงตรงไหนวะ ไปแล้วมันไป
ไม่มันยิงโอ้มันหนีมันหนีมันหนี
ตามตามตาม
ตามไล่ล่า
มาแล้วตามมาแล้ว เฮ้ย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 มันกัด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 โอ้ยโอ้ยเจ็บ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 มากเจ็บมาก
กระสุนหมดกระสุนหมดยิง
เอ้าติดต้นไม้ป่ะ
โห
นี่ดูปีนติดหลัก นี่มันติด ปีน
ฮะ
ดักออกไม่ได้
<laughs>
ออกไม่ได้ นี่
เกมดีอุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เอาได้ละ
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วออกได้แล้ว
ยิงยิงโอ้โหปืนเฮ้ยกดไม่เลี้ยง เม่นเฮ้ยเฮ้ยเม่นเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้
เอาดิเอาดิเอาดิ
ยาฮู
ไม่เลย
ยาฮู ไหนดูหน้าเลยดิ
ยิงตรงไหนวะฟิล์ม
ยาฮู
ไปดิกลัวทำไมเรามีลูกซอง
ไปเม่น ไปดิลุยอะไรนี่ลุย เม่นเม่นมาแล้วอุ้ยอู้
ไหนอะไหนอะ ไหนอะ
ไปแล้วอ่ะครับเม่นอยู่ไหนอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไม่อยู่ใกล้ๆฟิล์มเลย ไม่
อืม
อุ้ย เอาดิเอาดิ
งั้นดิ
วันนี้นะครับเราอยู่ในป่าลึกมากนะครับทุกผู้ชม
เข้ามาดิ ใช่ เรามาล่า ฮิปโปโปเตมัส
จะบ้าเลย ฮิปฮอป
<laughs> ฮิปฮอปไหน
มันเป็นสัตว์ชนิดไหนที่
แฮนฟูเว้ย ตอนนี้อยู่ไหนอะ เฮ้ยเม่นขวาขวาขวา
โอ้โอ้โอ้มาแล้ว
ยิง
เอา
อุ้ย
ดิเอาดิเอาดิ
ยิงเปลี่ยนปืน อุ้ยเม่นเขาโดนตบ เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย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 ยิงก่อน